เข้าสู่รายการ MTalks นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ สนุกแน่นอนครับ เพราะวันนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่จะมาทดสอบความฟิตด้วยการวิ่ง test วี โอ ทู Max กับเรานะครับ ขอต้อนรับครับ พี่อุ้ยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อุ้ย โอ้โหเขาเรียกว่าท่วมเลยเขาจริง
warm มาเมื่อกี้ warm มาครับ
warm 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 ก่อนเข้ารายการครับ งั้นพี่อุ้ยสั้นๆเอาเป็นแนะนำตัวเลยครับผม
ได้ครับสวัสดีครับชื่ออุ้ยนะครับจากทีม Pacer นมเย็นนะครับ
อ่าจากทีมสั้นๆ จากทีม Pacer นมเย็น
ครับผม
ผมว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นใครยังไงและรู้สึกการทดสอบวันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามานั่งคุยหลังพี่วิ่งไหม
ได้ครับ
เพราะผมว่าตอนนี้เครื่องพี่น่าจะติดแล้ว <laughs> พี่อุ้ยเนี่ย warm ตอนนี้เขาเรียกว่าอุ่นทุกกล้ามเนื้อ พร้อมทุกข้อต่อโปรโตคอลวันนี้กับพี่อุ้ยนะครับเราเซตไว้แล้ว ผมว่าเกมนี้เกมยาวครับเริ่มต้นที่ความเร็ว ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกๆ สาม มิลจะมีทุกๆ สาม นาทีจะมีการปรับความเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเท่าที่คุยกับพี่อุ้ยแล้ว พบว่า ยี่สิบ นาทีบวกแน่นอน
ครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ยาวๆครับ เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้พี่อุ้ยกันพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
เมื่อวานพักเต็มที่
เมื่อวานนอนทั้งวันเลยครับ
หลังจาก
เตรียมมา test
<laughs> นอนไปอาทิตย์แล้วไม่ใช่ผมไม่ใช่นะครับโอเค เดี๋ยวดูนะครับ พักทั้งวันแล้วก็วันนี้มา test วี โอ ทู Max เดาไหมอยากจะเดาก่อนพี่ test ไหม
โอ้ย
กล้าเดาไหมครับ
ผมว่าผมไม่สูงอะฮะผมก็น่าจะสี่สิบกว่าๆอะไรประมาณนี้แหละครับ
แต่แต่ไม่เคยทดสอบจริงๆปกติก็แค่มีข้อมูลในนาฬิกาทั่วๆไปนะครับ
ไม่เคยผมไม่เคยเลยครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ วันนี้ผลทดสอบจริงๆของพี่อุ้ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวมาเม้าท์มอยกันตอนจบครับ ไปครับพี่อุ้ยครับไป
ครับผม
ลุยครับ โอเคครับ ตอนนี้พี่อุ้ยเราก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมอ่าพี่เฟิร์สครับพร้อมไหมครับ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มโปรโตคอลทดสอบ วี โอ ทู Max กันเลยนะครับ ไปนะครับ อย่างที่บอกครับ วันนี้ผมว่ายาวๆครับผมเราอาจจะไม่ได้เก็บภาพให้ชมบรรยากาศแบบยาวๆเต็มๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นช่วงๆแล้วกันช่วงเริ่มช่วงกลางช่วงท้ายๆนะครับ แต่มั่นใจครับมั่นใจว่าเกิน ยี่สิบ นาทีโดยรวมแน่นอนนะครับ คือผมไม่ได้มั่นใจนะ คนวิ่งเขามั่นใจครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ทุกๆ สามนาทีมีการปรับเพิ่มความเร็วทีละ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จไปยาวๆ อ่า โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มเนาะนะครับ โปรโตคอลวันนี้เป็นโปรโตคอลแบบว่าค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆนะครับ beginner นะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ stage ต่อไปจะเป็น เจ็ด นะครับ
นี่เป็น stage ที่สอง
ร้อยต้นๆครับ
ยังเป็นการเดินอยู่นะครับ ยังไม่ได้ jog ชิลอยู่ ใช่ยังชิลอยู่
ขึ้นอีกนิดนึงครับผมเร่งความเร็วขึ้นนิดนึงครับโอเคประมาณนี้ครับ อีกสิบวินาทีเตรียมตัวครับผมเร่งขึ้นนิดเดียวพอ โอเคห้าสี่สามสองหนึ่งความเร็วแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอเครอบขานี้ดีเลยครับผม เรียงไว้ยาวๆได้เลยครับ สามสิบวินาทีครับ อือเร่งขึ้นนิดนึงครับผม โอเคประมาณนี้ครับผม เอ
ดูข้อขานี้ไว้นะครับพี่อุ้ย
สิบวินาทีครับ
สู้ครับสู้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 
โอเคเต็มตัวห้าวินาทีเร่งขึ้นนิดเดียวพอครับผม ความเร็วเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คุมความเร็วนี้ไว้ดีเลยครับผม ก้าวยาวขึ้นนิดนึงครับผมเร่งขึ้นนิดนึงโอเค โอเคประมาณนี้ดีครับ สามสิบวินาที
พร้อมนะครับ speed ปรับต่อไปจะเป็น speed ที่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอเคห้าสี่สามสองหนึ่งความเร็วสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ความเร็วสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสู้ครับสู้สู้สู้
อีกหนึ่งนาทีความเร็วจะปรับขึ้นเป็นสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพจห้า
โอเคครับพี่เฟิร์นครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับใกล้ปรับความเร็วจาก สิบเอ็ด แล้วเป็นสิบสอง
ใช่ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
สองครับผม
สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเป็น pace ก็คือ pace ห้าจุดศูนย์ นะครับ
สิบวินาทีครับผม
อีกประมาณห้าวินาทีเราจะปรับไปนะครับ
เขตเขาดาวครับผมห้าสี่สามสองหนึ่งความเร็วสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมหรือว่าเพจห้า
ตอนนี้เป็นความเร็ว สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับกับหัวใจเต้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้
ก้าวยาวผมก้าวยาว
อ่าต้องรักษาความเร็วรักษาการทรงตัวควบคุมการหายใจแล้วครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าพี่อุ้ยของเรานะครับจะวิ่งได้ถึง heart rate เท่าไหร่นะครับ สามนาทีครับดูนะครับว่าจะผ่านสามนาที stage นี้ได้หรือไม่นะครับ
ได้อยู่แล้วครับ heart rate ขึ้นมานิดเดียว แค่คุมรอบขาให้มั่นครับ heart rate ยังดีอยู่สู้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 
ความเร็วนี้ได้อยู่ครับผม
อีกสิบเก้าวินาทีครับ จะปรับความเร็วอีกหนึ่งครั้งแล้วครับ
ต่อไป pace สี่ครึ่งนะครับ
เป็นสี่ครึ่งครับสู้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 
โอเคพี่วิเตรียมตัวนะครับผมห้า
อีกห้าวินาทีครับ
ไหวครับไหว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 
สี่ สาม สองหนึ่งความเร็วสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมหรือว่าเพสสี่ครึ่ง
pace สี่ครับลากสามนาทีทำได้อยู่แล้ว
เบาๆครับขอบกี่ร้อยเอง ระยะทางวนกี่โลนะ
สามโลครึ่ง สามจุดห้าเก้า
จะทำลายสถิติกินลินก็วันนี้แหละครับ heart rate นิ่งดีครับ
ก้าวขึ้นนิดนึงครับผม
heart rate ดีมากครับ
โอเคคราวนี้เลยครับ
สู้ครับสู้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 
โอเคหนึ่งนาทีความเร็วจะปรับขึ้นเป็นสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ไหวนะครับโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทำให้ไหวส่งสัญญาณนิ้วโป้งลงหรือว่าจับด้านข้างกระโดดออกได้เลยครับผม เอาไหวก็ไปต่อให้เต็มที่ครับ
สวยครับ ไปได้อีกพี่ไปได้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 
สามสิบวินาทีครับผม
ต่อไปนะครับ อีกสามสิบวินะครับจะปรับเป็นความเร็วสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
Heart rate นิ่งดีมากเลยนะครับพี่อุ้ย
ใช่ heart rate ดีดี
สู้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 ไหวอยู่ไหวอยู่
โอเคสิบวินาทีเตรียมตัวนะครับไปต่อนะครับโอเค
ไปต่อ
โอเคห้าสี่ สาม สองหนึ่งความเร็วสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
สิบสี่กิโลเมตรครับเปลี่ยนอะไรครับพี่อาร์ต เอ่อ
สี่จุดหนึ่งเจ็ดครับ
สี่หนึ่งเจ็ดครับลากสามนาที
มีนี่ไง
สู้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 
ต่อไปก็สี่ทวน
หายใจลึกๆมองตรงครับตอนนี้รอบขาดีแล้วนะครับไม่ต้องเร่งไปมากกว่านี้นะครับ
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรครับผม
โอ้ยโอ้ยอะไรครับ
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง แบบนี้เลยพี่อุ้ย
ได้อีกนิดนึงครับผมขึ้นนิดนึงนิดเดียวพอโอเค
ถ้าไม่ไหวเหมือนเดิมนะครับ
นิดนึงครับคุณเอกนิดนึงคุมรอบขาไว้นะครับคุมรอบขาไว้
ไม่
ก้าวขึ้นนิดนึงครับผมนิดนึงก้าวขึ้นนิดนึง
ไหวส่งสัญญาณนะครับ ถ้าไม่ไหวส่งสัญญาณนะครับพี่อุ้ยครับตอนนี้เริ่มเร็วแล้วนะครับ
พี่เต้ยขาเข้าอ่าด้านหลัง
ก้าวขึ้นหน่อยครับก้าวขึ้นหน่อยก้าวขึ้นหน่อยโอเค
ถ้าไม่ไหวส่งสัญญาณนะครับ ตอนนี้ความเร็ว สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เริ่มเป็นความเร็วที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ
ไหวครับไหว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 
heart rate ขึ้นไปทะลุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ
สู้ครับสู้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 
ถ้าไม่ไหวส่งสัญญาณเราจะเริ่ม cool down นะครับหรือ step ออกด้านข้างเครื่องก็ได้นะครับ
ได้ครับได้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 ยี่สิบแปดนาทีแล้ว
โอเคผ่านไปครึ่งทางครับผมของความเร็วสิบสี่
ดีครับดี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 
ไหวอยู่นะครับโอเค
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ทำได้ครับทำได้ตอนนี้ทุกอย่างดีหมดเลยเหลือแค่ใจครับไปต่อครับไปต่อ
เร่งขึ้นนิดนึงครับผมเร่งขึ้นนิดนึง เร่งขึ้นครับผมก้าวยาวก้าวยาว
ชั่วโมงกี่กิโล ห้า ครึ่งชั่วโมงได้ไหมเฟิร์สประมาณได้
ครึ่งกว่าแล้วครับ ถ้าลงเวลาก็น่าสามห้านาที
พี่ได้เปิดไมค์ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นไงบ้างค ครับ
สุดยอด
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆครับผม
เร็วท่วมครับ เหงื่อท่วมเลยทีเดียว แต่หัวใจนิ่งมาก
ใช่ เดาทางไม่ถูกเลยครับว่าเหนื่อยไม่เหนื่อย เพราะเวลาขึ้นแบบขึ้นนิดนึงแล้วก็นิ่งขึ้นนิดนึงแล้วก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถ้าเกิดว่าสตาร์ทเยอะกว่านี้แล้วเพิ่มทีละสองอ่ะ
เออถ้าจิ้มตรงนั้นได้โปรโตคอลนั้นได้เนาะสนุกเลยอ่ะ
พี่พี่ว่า พี่อุ้ยไปได้ถึงยี่สิบอ่ะ
เรียบร้อยครับพี่อุ้ยครับเมื่อกี้เราทดสอบวิ่งจริงๆพี่หรือว่าเราว่ายน้ำ
ใช่ครับ น่าจะว่ายน้ำครับ
เขาเรียกว่าเป็นคนที่ทดสอบได้เขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิงมากครับเพราะว่าเมื่อกี้ลู่วิ่งนี่ท่วมเลยครับสังเกตจากตัวพี่เขาครับอ่ะโอเคพี่อุ้ยสัมภาษณ์เลยครับหลังตอนนี้ก็คือเพิ่งทดสอบเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับก็ไม่เกรงใจเลยแขกรับเชิญก็จะนั่งคุยต่อรู้สึกยังไงบ้างครับพี่อุ้ยครับ
ก็สนุกดีครับก็สเอ่อ ทุกอย่างแบบปัจจัยที่พยายามจะควบคุมตัวเองไม่ให้ตื่นเต้น
แต่อันนี้ของพี่อุ้ยอ่ะเป็นถูกเซตเป็น beginner แต่จริง performance แกถ้าได้ดูในคลิปนะหรือที่สัมภาษณ์นะ <laughs> ก็ต้องเรียกว่ามันไม่ใช่ beginner แต่ว่าเนื่องจากโปรซอฟต์แวร์ของ Diagnostic ครับเราจะมีการควบคุมเรื่องความปลอดภัยด้วยเนื่องจากพี่อุ้ยตัวใหญ่มากโทษนะพี่เมื่อกี้ตอนกรอกข้อมูลพี่กรอกน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ถ้าน้ำหนักขึ้นร้อยกว่าๆอย่างเงี้ยครับจะถูกค่อนข้างหลายๆเคสเลยจะถูกปรับเป็นสตาร์ทแบบ beginner คือสตาร์ทที่ความเร็วห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบพี่อุ้ยแล้วเราก็มองกันแล้วว่าว่ายาวอ่ะจากห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกๆสามนาทีปรับเพิ่มทีละหนึ่งก็ห้าไล่เป็นหกเป็นเจ็ดเมื่อกี้เราถามร้านแล้วส่วนใหญ่ถ้าสตาร์ท
ครับ
beginner ที่ตัวใหญ่ๆมาเนี่ยวิ่งถึงสิบสองหลายๆท่านก็จะไม่ไหวแล้วแต่เมื่อกี้พี่อุ้ยซัดไปที่
สิบห้าครับ
และที่เลิกสิบห้าเพราะเพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าอ่าน้ำเหงื่อท่วมหน้ากากครับแล้วมันหายใจไม่ออกมันเหมือนเหมือนดำน้ำอยู่อะครับ
อันนี้อันนี้ก็
หายใจเข้าแบบน้ำเข้าจมูก
เป็นเป็นเคสแรกครับเนื่องจากแกแกเป็นคนเหงื่อเยอะอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับก็พี่อุ้ยก็บอกว่าเวลาวิ่งไปก็คือมีน้ำ
ใช่ใช่ครับ คือหายใจเข้าก็เป็นแบบน้ำเข้าจมูกเข้าปากหายใจออกก็เป็นฝอยๆในหน้ากากเต็มหมดเลยครับ
ในหน้ากาก ไม่งั้นก็อาจจะได้เห็นความเร็วที่อาจจะ
น่าจะไปได้อีกครับ
อีกสักก๊อกสองก๊อกอะไรประมาณนั้นครับ
ผมว่า จากเมื่อกี้
สิบห้า
สิบห้าน่าจะจบอาจจะได้สิบหก
อ่าทีมงานเรามองเหลซ้ายเหลขวากันแล้วครับถ้าเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าผลแบบไม่ดีๆหรือแย่ๆหรือมีอะไรผิดปกติเนี่ยพูดง่ายๆคือที่ไม่ไม่เป็นทางสูตรสำเร็จของทางซอฟต์แวร์ผลจะต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะว่าต้องรอให้ทางคนก็คือฝั่งทาง Diagnostic ที่ต่างประเทศเขาเคาะมาให้ว่าผลของพี่มีค่าเท่าไหร่ครับและพี่อุ้ยก็เป็นเคสนั้นครับท่านผู้ชมครับรอผลพรุ่งนี้งั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตผลขออนุญาตอัปเดตผลของพี่เนาะไว้ท้ายคลิปหรือไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ
ได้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  ได้ครับ
พี่พี่ต้องมั่นใจในการเดาก่อนเลยอะ เอาเดาๆก่อนก็ได้จะได้ดูเป็นแบบเฮ้ย
เอาจริงผมเดาถ้านาฬิกาผมอะ นาฬิกาผมมันแค่สี่สิบหกเองครับสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดแล้วตอนที่ช่วงพีคมันเป็นห้าสิบห้าสิบประมาณห้าสิบครับ
อ่า อืม
แต่ว่าอันนี้คือผลช่วงนี้แต่ว่าตั้งแต่โควิดอะก็เลยซ้อมน้อยด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ค่อย อ่า แล้วก็เห็นพี่บอกวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ฟิตมาก
ใช่ใช่นี่เพิ่งหายหวัด
โอเคสุดท้ายพี่มีใครพี่อยากจะโปรโมทอะไรใครที่สนใจอยากจะเป็น pacer ไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ อาจงั้นโปรโมทก่อนว่า อ่างานวิ่งงานไหนผู้จัดอะไรเงี้ยครับอ่ายังไม่มี pacer ต้องการ pacer นำเวลา รับประกันความเป๊ะครับ เพราะว่ามีส่งการบ้านมีซ้อมติดต่อมาได้ครับ
น่า
แล้วก็ ส่วน การเป็น pacer ครับ ก็ pacer นมเย็นเนี่ย หลักๆแล้วไม่ได้เปิดรับแบบทั่วไปครับ จะเป็นเพื่อนชวนเพื่อน พี่น้องหรืออะไรเงี้ยคือ คือถ้าคุณจะเข้ามาเป็น pacer นมเย็นได้เนี่ย คุณต้องมีที่มาที่ไปไม่ใช่ใครก็ไม่รู้
อืม
เพราะว่าเวลาเราเราลงงานอย่างเงี้ย สมมตินาย A เราก็จะมีวงเล็บว่าจากใครแนะนำมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาอะไรขึ้นมามันจะสืบสาวหาตัวได้
อ่า
ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ แล้วก็ Pacer นมเย็นเป็นจิตอาสาครับ วิ่งฟรี
อืม
ไปวิ่งให้ฟรี เป็นเหมือนเป็นทีมงานเลย
อืม
คือไม่ไม่เรียกเก็บตังค์ไม่อะไรทั้งสิ้น
อืม
เป็นจิตอาสาร้อยเปอร์เซ็นต์
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องจ้างนะครับ ผมไม่ต้องจ้างแค่
อืม
อ่าบางงานเนี่ย อ่าผู้จัดเขาก็จะเตรียมลูกโป่งให้ วิ่งเข้าเส้นชัยมาให้เหรียญ
ครับ
หรือถ้าวิ่ง half วิ่ง full เนี่ยบางผู้จัดเขาก็ใจดีให้เสื้อ finisher ด้วย
อืม
แต่เอาจริงๆไม่มีไม่ได้อะไรเลย ผมก็ไปครับ
นี่ท่านผู้ชม
อ่างานทำบุญงานโรงเรียนงานอะไร แค่บอกมามาว่าแบบทำบุญลูกโป่งลูกโป่งผมออกเองหมดเลยครับ
อืมนี่แหละครับ
เพราะว่าใช่เพราะว่าทางทาง ทางทีมยินดีแบบทำบุญร่วมเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว อยากให้คนมาวิ่งกันเยอะๆพร้อมโปรโมท
ผู้นำผู้ก่อตั้งทางเพจ Pacer นมเย็นก็เขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของทีมทั้งพี่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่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 ครับ
ก็จิตอาสาล้วนๆนะครับ
ใช่ อาจิตอาสาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเรียกเก็บเงินไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวแน่
โอเคครับโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทั้งทีมจิตใจดีและยังฝีเท้าฝีมือดีจริงๆเลยนะงั้นสำหรับวันนี้
ๆใช่ฮะ
เอ็ม ไลฟ์ช็อปก็ขอบคุณพี่อุ้ยมากๆนะครับโอกาสหน้านะพี่พี่และทีมมาลองฟิตกันใหม่
ได้ครับขอบคุณครับ ได้ครับ ได้เดี๋ยวไปเชิญชวนในทีมมา
เดี๋ยวข้างหน้าหน้ากากจะเรื่องน้ำเดี๋ยวค่อย
อ่ะอ่ะรบกวนเจาะรูให้น้ำมันออกเลยครับ
จอดรู้หน่อยโอเคพี่วันนี้สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผลของพี่อุ้ยอยู่ในมือเนาะเดี๋ยวทีมงานก็ระหว่างผมพูดด้วยถ้าเกิดมีภาพก็สามารถโชว์ผลพี่อุ้ยได้เลยนะครับเดี๋ยวไล่กันเลยพี่อุ้ยนี่หน้านี้เลยต้องขอปรบมือครับพี่อุ้ยดีดีครับแต่ยังไม่ถึงดีที่สุดครับยังได้สองดาวอยู่นะครับผมอ่ามีมีแบบนักกีฬามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
test บางคนที่แบบฟิตฟิตมากๆก็จะเป็นสามดาวครับแต่ผลของพี่อุ้ยโดยรวมเนี่ยเป็นสองดาวที่ค่า วี โอ ทู Max ไม่ธรรมดานะครับอ่าโอเคหน้าแรกนะครับจะเป็นให้เห็นภาพรวมเฉยๆว่าตีคะแนนโดยรวมคือประมาณสองจากสามดาวนะครับแล้วก็ที่เห็น สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยก็คือเป็นเป็นความเร็วพี่อุ้ยที่เขาบอกไว้ว่าถ้าพี่อุ้ยวิ่งความเร็วไม่เกิน สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะยังดึงเอาไขมันมาใช้อยู่พี่เอาง่ายๆก่อนนะตีง่ายๆแปลว่าพี่สามารถวิ่งลากยาวๆด้วยความเร็วที่ไม่เกิน สิบเอ็ดจุดห้า ได้ประมาณเพสเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดจุดห้านี่เพจห้ากว่า ใช่ไหม
ห้าจุดหนึ่งสาม โดยประมาณห้ากว่าห้านิดๆเป็นไงพี่
แล้วผมวิ่งเพจห้าจุดหนึ่งแบบเป็นใช้โซนสองเลยเหรอครับ
เออ
โหดมาก
อ่ามันใช่ครับมันตีว่าประมาณนั้นนะครับว่าถ้าวิ่งไม่หลุดที่ความเร็ว สิบเอ็ดจุดห้า หรือประมาณเพส ห้าจุดหนึ่งสาม เนี่ยยังเป็นโซนมันเป็นสองกับสามโดยประมาณพี่อุ้ยคือร่างกายจะยังไม่ถึงช่วง anaerobic มันก็คือโซนหนึ่ง
อืม
สอง สามนั่นแหละพี่อยู่ในความเหนื่อยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปกันครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเจาะลึกในแต่ละหน้านะครับอ่าทีมงานครับขอดูหน้าถัดไปครับ หน้าที่เป็นโซนความโซนความเหนื่อยหน้านี้พี่อุ้ย ตรงนี้ผมจริงๆพี่อุ้ยน่าจะเห็นผลก่อนที่เราจะมาคุยกันวันนี้แล้วเนาะห้าโซนความเหนื่อยตรงนี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้พี่อุ้ยเซตเพื่อสำหรับเอาไปซ้อมเลยครับเดี๋ยวผมไล่อธิบายท่านผู้ชมด้วยเนาะเป็นทีละโซนนะครับแบบเร็วๆนะโซนแรกที่เขียนว่า
ครับ
recovery ครับต้องดูมุมขวาสุดบนสุดเนาะเพราะมันอยู่ในหัวข้อ running พี่อุ้ยเขาเรียกว่าถ้าพี่อุ้ยเหนื่อยน้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองครั้งต่อนาทีพี่ถือว่าเป็นโซน recovery ครับ อันนี้พี่อุ้ยเข้าใจโซนนี้ไหมพี่พี่จะใช้สำหรับแบบว่า
เข้าใจ
เขาเรียกว่าแข่งกีฬาเสร็จแล้ววิ่งเสร็จแล้วพี่อุ้ยก็พยายาม
อ่าจ๊อกใครกดจ๊อกใครกดเบา
อ่าเบาๆมันเป็นโซนที่สำหรับร่างกายดึงเอากรดแลคติกออกมาระบายกรดแลคติกได้ดีหายเมื่อยอย่างเงี้ยครับก็เป็น active zone ค่อยๆเคาะไปครับเพื่อ recovery ได้ดีนะครับแต่โซนที่เริ่มมาสำคัญกับการเซตในการฝึกของพี่อุ้ยและโซนสองครับพี่
ๆครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เป็นไงบ้างพี่กับเลขนี้
ก็คือถ้าถ้าเทียบกับก่อนที่จะมา test นะครับก็ในการที่เซตไว้ก็จะประมาณนี้แต่ว่า อันเนี้ยโซนสองมันยาวกว่าครับ
กว้างกว้างกว่าเหรอครับ
ใช่ของผมมันตอนนั้นมันร้อยสามสองถึงเอ้ยร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบสองอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อ่าอ่าโอเคอ๋อจะกว้างกว่านะครับ
ใช่ใช่ใช่
ท่านผู้ชมครับอันเนี้ยโซนสองตรงเนี้ย meaning ของมันครับก็คือเป็นโซนที่ถ้าใครอยากจะหาโซนที่เอาไว้ ดึงไขมันออกมาใช้ได้แบบดีสุดๆเลยนะครับให้เหมาะกับตัวเราเนี่ยถ้าคุณมา test วี โอ ทู Max แล้วก็จะเห็นโซนนี้แหละครับโซนสองของคุณว่าควรเป็นเท่าไหร่ของพี่อุ้ยครับก็หนึ่งสามสองถึงหนึ่งสี่สี่ครับลากยาวๆได้การดึงไขมันจะดีที่สุดนะครับ ต่อไปพี่จะเป็นโซนสามนะครับที่มันเขียนว่า อี ที สอง area นะครับโซนสามของพี่อุ้ยจะอยู่ที่หนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งห้าเก้าโซนนี้นะครับหลายๆคนจะเข้าใจว่าว่าไม่ดึงไขมันมาใช้ใช่หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นโซนที่ยังดึงไขมันมาใช้อยู่ครับพี่อุ้ยแต่มันใช้ในสัดส่วนน้อยลงมันใช้คาร์โบไฮเดรตเข้ามาส่วนมีส่วนร่วมด้วยแล้ว แต่อย่างของพี่อุ้ยเนี่ยก็หมายความว่าถ้าพี่อุ้ยจะวิ่งแบบว่าให้ประสิทธิภาพยังไม่ลดลงยังไม่เกิดการสะสมของกรดแลคติกที่มากเกินไปก็ไม่ควรเกินหนึ่งห้าเก้าครับ
อืม
เลขนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็
ส่วนใหญ่เกินไหมถ้าวิ่งแข่งผมว่า
หลักก็ก็ก็โซนสามก็คือถ้าเป็นปกติ จริงๆช่วงนี้ถ้าผมแบบช่วงที่ผ่านมาผมซ้อม full ไงครับ ผมซ้อม full เนี่ยเวลาวิ่งยาวอะไรเงี้ยผมก็จะประมาณโซนสาม ก็ประมาณเนี้ยครับร้อยจริงๆก็ประมาณร้อยหกสิบแบบผมตั้งไว้แบบไม่เกินร้อยหกสิบ
อืม ครับ จะสำคัญมากๆครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะวิ่งเนี่ยอย่างเช่นที่พี่อุ้ยพูดเมื่อกี้เลยถ้าจะวิ่งมาราธอนหรือวิ่งยาวๆและไม่ให้เกิดการสะสมของกรดแลคติกจนระบายไม่ทันหรือที่เราเรียกว่าเมื่อยเนี่ยเมื่อยล้าจน performance มัน drop เนี่ย ก็ไม่ควรเกินโซนนี้ครับของพี่อุ้ยก็ของพี่อุ้ยก็คือไม่ควรเกินหนึ่งห้าเก้าต่อไปดูโซนสี่โซนห้าพี่โซนสี่ของพี่หนึ่งห้าเก้าถึงหนึ่งหกหกโซนนี้แหละที่นักวิ่งอยากจะมาหามากเลยว่าเวลาลงคอร์ดเวลาวิ่ง interval เนี่ยมันต้องหนักประมาณไหนเป็นไงมั่งพี่อุ้ยหนึ่งห้าเก้าถึงหนึ่งหกหก เคยขึ้นไปถึงไหม
ก็ ถึงครับถึงถ้าช่วง ตอนที่ลงคอร์ดกับโค้ชเนี่ยถึงครับ ถึงเลยแหละฮะไปนู่นเลยร้อยเจ็ดสิบกว่าเลยครับ
ถ้าถ้าตามทฤษฎีนะครับเขาก็จะแนะนำว่าโซนสี่และโซนห้าก็คือโซนที่เราเหนื่อยมากๆซึ่งโปรแกรมการซ้อมก็ควรจะกลายเป็นแบบเหนื่อยหนักสลับเบาซึ่งตอนนี้ผู้วิ่งหลายคนครับอย่างพี่อุ้ยเนี่ยก็เอาไปใช้ในการตั้งเป้าหมายในการวิ่ง interval ได้แต่อย่างโซนห้าก็พูดบางๆเลยคือเหนื่อยมากอาจจะแบบขึ้นไปแตะแล้วเบาลงแตะแล้วเบาลงอย่างเงี้ยครับ
ใช่
โซนห้าของพี่นี่คือเกินหนึ่งหกหกพี่อุ้ยเคยไหม
อ่าตอน ตอนตั้งนาฬิกา มันเป็นหนึ่งร้อยมันร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ตอนตอนก่อนมา
อืมอืม
test นะผมตั้งไว้
อืม
มันเป็นร้อยเจ็ดสิบห้า up วิ่ง แทบ ถึงน้อยอ่ะไม่ค่อยถึงส่วนมากจะแบบ max วันนั้นลงคอร์ดแบบหนักๆเลยนะแบบเอาแบบแทบอ้วกคาสนามเลยก็แบบ ก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยแปดสิบครับ
โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันครับก็โอเคจริงๆการการหาทั้งห้าโซนครับท่านผู้ชมครับและพี่อุ้ยก็คือเป็นการหาจากเขาเรียกว่าไม่ใช่ของไม่ได้ใช้อายุแล้วเป็นการใช้ค่าที่จริงๆจากการทดสอบนะครับค่าพี่อุ้ยก็จะประมาณนี้ครับห้าโซนความเหนื่อยนะครับอ่าทีมงานลองเปิดอีกหน้าหนึ่งครับอันนี้ก็จะไปเจาะลึกขึ้นที่เคยพูดไปแล้วที่หน้าแรกครับในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น จุด individual anaerobic threshold นะครับของพี่อุ้ยคือ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ pace ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับก็หมายความว่าถ้าพี่อุ้ยวิ่งความเร็วไม่เกินนี้ก็จะไม่ข้ามไปที่ anaerobic นะครับก็จะเป็นความเร็วอยู่ที่เพจ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับหรือที่ความเหนื่อยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับพี่อุ้ยที่คุยไว้หน้าแรกเลย
ครับ
พี่อุ้ยเวลาวิ่งวิ่งยาวๆแล้วไม่ให้อย่างพี่อุ้ยวิ่งมาราธอนเนี่ยพี่อุ้ยวิ่งเพสเท่าไหร่ครับ
อ่าล่าสุด ล่าสุดก็วิ่งประมาณหกอะครับ หก
อืม
หกนิดๆคือคือผมพยายามคุม
หกนิดๆใช่ไหมครับ
ดูที่ดูที่หัวใจไงว่าประมาณแบบ อ่าไม่ให้สูงไป กลัว กลัวหมดด้วยแหละเรื่องของเรื่องก็คือผมพยายามคุมเอาไว้แบบ ไม่น่าไม่เกินร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบกว่าๆอย่างเงี้ยครับก็น่าอยู่ประมาณเพชรหก
ครับ
นิดๆหกจุดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
โอเค อันนี้ก็ตอบย้ำตามนั้นครับจริงๆก็ความเร็วที่ให้ไว้นะก็ สิบเอ็ดจุดห้า โดยประมาณนะครับแต่ว่าผมว่าเพสหกนิดๆและดู heart rate เป็นเกณฑ์ไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าก็อาจจะเป็นตัวแปรที่ต้องควบคุมครับแล้วก็ข้อมูลสำคัญมากที่พี่อุ้ยมา test ครับอันนี้ผมว่าทึ่งกันทั้งคนดูแล้วก็พี่นะ วี โอ ทู Max นะครับตบมืออันนี้ต้องตบมือหน่อย
ใช่ใช่
วี โอ ทู Max หกสิบเก้านี่เอาพูดตรงนะถ้าใครไม่รู้จักพี่อุ้ยมาก่อนนะคุณจะงงว่าพี่อุ้ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยวิ่งเก่งมากนะผมว่าเก่งกว่าผมเก่งกว่าหลายๆคนด้วย
ผมยังงงเลยครับ
แล้วผลวี โอ ทู Max ผล วี โอ ทู Max พี่ก็ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยพี่เป็นพี่ไปโดบอะไรมาบ้าง
<laughs> ตอนแรกกะว่าแบบอุ้ยคือในนาฬิกาผมเนี่ยคือ เอ่อแค่ สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าเลยนะครับนาฬิกาผมเนี่ย
อืมอืม
แต่มาผมตอนแรกผมกะว่าเต็มที่น่าจะสัก สี่แปดสี่เจ็ดสี่แปดก็หรูแล้วครับ
อืมเป็นอีกหนึ่งท่านครับที่ผล
ผมมาหกเก้านี่งง
Max ไม่ไม่ธรรมดาเลยครับอันนี้อันนี้ถ้าพี่สงสัยในตัวเองเนี่ยปีหน้าหรือปลายปีก็ปีหน้าก็ได้นะมา double check ได้นะครับอันนี้แต่ผมว่า
<laughs>
ถ้าใครเห็นฝีมือพี่วิ่งแล้วผมว่าก็ประมาณนี้แหละพี่เพราะว่าเพราะว่าพี่วิ่งดีอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะดูจากที่พี่ทดสอบเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าผลดีครับ วี โอ ทู Max ครับท่านผู้ชมถ้าใครยังไม่ get กับคำคำนี้นะมันก็คือค่าที่บ่งบอกระดับความฟิตของคุณนั่นแหละครับโดยที่หน่วยของมันก็เป็นมิลลิลิตรต่อกิโลต่อนาทีครับคุณดูเป็นเลขเทียบกับอายุได้เลยถ้าเกิดพี่อุ้ยใช้เกณฑ์อายุพี่อุ้ยกับค่าที่ได้ถือว่า perfect มากๆครับหกสิบเก้านะครับอ่ะทีมงานครับเปิดไปอีกหน้าหนึ่งครับหน้าสุดท้ายเอ้ยหน้าเกือบสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นในมุมของอยากจะให้เห็นในเรื่องของ recovery ครับก็อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พัฒนาต่อยอดได้ครับเราจะเห็นว่าอัตราเขาเรียกว่าการฟื้นตัวนะครับของพี่อุ้ยอ่ะ recovery นะครับอยู่ที่สี่สิบห้าครั้งต่อนาทีอันนี้ถือว่ากลางๆครับไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากนะครับหมายความว่าตอนที่พี่อุ้ยส่งสัญญาณว่าไม่ไหวแล้วครับเราจับเวลาสามนาทีดูว่าหัวใจพี่อุ้ยเต้นช้าลงกี่ครั้งต่อนาทีก็นับได้ประมาณสี่สิบห้า beat per minute สี่สิบห้าครั้งต่อนาทีนะครับก็หมายความว่ามีการฟื้นตัวที่กลางๆสามารถเร็วกว่านี้ได้อีกนะครับก็จะเกิดจากโปรแกรมประเภทหนักสลับเบาจะช่วยเรื่องของการฟื้นตัวได้ดีด้วยนะครับนี่คือสี่สิบห้านะครับอ่ะสุดท้ายครับทีมงานเปิดไปหน้านึงครับมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกหน้านึงอันนี้สำหรับลองดูช่วงบนเลยนะครับถ้าพี่อุ้ยต้องการวิ่งเขาเรียกว่าวิ่งเพื่อลดไขมันนะจริงๆก็เป็นโปรแกรมที่ในเอกสารมันแนะนำนะครับวิ่งเพื่อทำให้ตัวลีนขึ้นเนี่ยดึงไขมันมาใช้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยเขาแนะนำว่าความเร็วที่เหมาะสมก็ประมาณ เก้าจุดแปด ครับมัน pace เท่าไหร่วะพี่อุ้ย pace หกนิดๆเนาะ
หก หกนิดๆครับ
อ่าก็เป็น
จริงๆโซนสองพรุ่งนี้โซนสองผมก็ประมาณนี้ครับหกหกจุดสองอะไรเงี้ยหกครึ่ง
pace ครับก็ประมาณนี้เลยครับก็ลากถ้าจะดู heart rate บ่อยๆก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกลบนิดๆครับลากยาวๆประมาณนี้อ่ะงั้นผลโดยรวมพี่อุ้ยจะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายหน้าสุดท้ายหลังๆเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการแนะนำเรื่องของการ weight training ด้วยอันนี้ก็คือถ้ามีโอกาสพี่อุ้ยก็พยายามจะเน้นพวกโปรแกรมที่มันเป็นโปรแกรมกระชับกล้ามเนื้อครับเล่น weight บ้างปกติพี่อุ้ยเล่นไหมครับ
เล่นครับเล่นผมเข้าฟิตเนสอยู่
อ่ะก็คือเล่นพวกโปรแกรมต่างๆที่เริ่มของกระชับกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะครับให้ให้สักสองครั้งต่อสัปดาห์เป็นเป็นพื้นฐานนะครับโอเคประมาณนี้เป็นไงบ้างพี่อุ้ยวันนี้จริงๆวันนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันเป็นวันที่มีเดี๋ยวพี่อุ้ยบอกจะมีไปซ้อมต่อที่ไหนนะครับ
อืม ไปสนามศุภครับวันนี้ซ้อมกับโค้ช
โปรแกรมไหนพี่โปรแกรมไหน
วันนี้ก็ interval เนี่ยแหละครับวันนี้น่าจะดูแลคิดคิดว่าน่าจะหนักครับวันนี้
<laughs> พี่ลองเอาเอา heart rate ไปลองใช้ดูด้วยนะว่า interval โซนสี่กับโซนห้า
ผมผมใช้อยู่ใช้มาสักสักพักหนึ่งแล้วครับ
อืมโอเค
ช่วงอ่าหลังๆนี่คือถ้าแบบวันที่วิ่งลงคอร์ดเนี่ยกราฟโซนหัวใจนี่คือเป็นสายรุ้งแล้วครับมาทุกโซนเลยครับ
มา
มาทุกสีเลยครบ
โอเค ทุกสีเลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่อุ้ยมากครับแล้วก็อธิบายผลคร่าวๆผ่านทาง conference แบบออนไลน์แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ้ยต้องไปออกกำลังกายต่อตอนเย็นเนาะจริงๆท่านผู้ชมครับวันที่เราบันทึกเทปณตอนนี้มันมีประชุมด้วยครับรอบๆเซ็นทรัลเวิลด์วันนี้เหมือนเหมือนจะเริ่มมีการตั้งกรวยกันเยอะแยะแล้วพี่อุ้ยไปสนามศุภใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีกับการเดินทางนะครับพี่อุ้ยครับ
โอเค
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับพี่อุ้ยครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดแรงบันดาลใจดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้รายการเราด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ สามารถติดตามคลิปย้อนหลังทั้งหมดครับได้ที่ MTalks ฟังแล้วฟิตขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ